วันที่ 17 กันยายน พุทธศักราช 2563 พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าอทิตยาทรกิติคุณ ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ประทานผ้าพระกฐิน ให้คุณปริดา กุลรุ่งโรจน์ น้อมอัญเชิญถวายแด่พระสงฆ์ผู้จำพรรษาถ้วนไตรมาส ณ วัดจันทราวาส อำเภอเมืองจังหวัดเพชรบุรี เพื่อนำไปถวายแด่พระภิกษุสงฆ์ ณ วัดจันทราวาส จังหวัดเพชรบุรี เพื่อสมทบทุนสร้างกุฏิสงฆ์และหอสวดมนต์ หากท่านใดมีความประสงค์ร่วมเป็นเจ้าภาพออกโรงทาน มหากุศล ออกใบอนุโมทนา รับวัตถุมงคล กรุณาติดต่อ พระครูวินัยธรชุ่ม พุทธญาโณ เจ้าอาวาสวัดจันทราวาส 092-461-4623